ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องงงสินะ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 อีกเช่นเคยนะก็วันนี้นะครับมีหน้าที่มารับเมียนะครับแต่โดยปกติแล้วถ้าผมมารับเขาเนี่ยเขาจะไม่ชอบให้ผมขับรถเร็วแต่ว่าวันนี้ผมจะพาเขาไปสับสามเกียร์นะก็เดี๋ยวไปดูว่าอาการเนี่ยจะเป็นยังไงนะน่าจะตอนนี้มันมาแล้วมันมาแล้ว นี่
สวยจังเลยซื้อของกินหมูกระทะด้วยนะ
เหรอ
โอ้ย ตัวมันเป็นโค้งขับดีๆดิ เห็นไหมมันเป็นโค้งอะ
นี่ไงเบาเนี่ย แว่นตา
เออ มองไม่เห็น เดินได้ไหม โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยมึงหาแต่เรื่องโดนด่าเห็นมอไซค์ไหมน่ะเห็นไหมน่ะ ถ้าเขาเบรกไม่ทันทำไงอ่ะก็เสียเวลาอีก
เบรกไม่ทันอะไรก็มันก็เห็นอยู่
ชนมาใครผิดใครถูกก็เสียเวลาไปนู่นไปนี่ไปทำเรื่องเสียตังค์รักษาพยาบาลอีก
เอ้าใครจะไปชนวะ ขับรูดขัดเร็วเหรอ
ร้อยยี่แล้วเนี่ยทางโค้งเลยขับเร็ว มันเป็นทางโค้งใครก็ไม่ขับ
ไม่มีหรอกเกินร้อยยี่
ก็รู้แล้วว่า
กล่องมันจะตัดตอนร้อยยี่
ก็รู้ก็หมายถึงว่าเวลาขับขับเผื่อข้างหน้ามันเบรกแกเห็นไหมรถมันติดแต่มันทำทางอ่ะ
ใส่ใส่เบรกแท้ ตึ๊บเลยเบรกตึ๊บหยุดตับเลย
โอ้ วียนหัว
อะไรวะ
เสียวมอไซค์
เดี๋ยวมอไซค์ เออ
ก็เสียวไง
ไม่ต้องมีผัวแล้วมีมอไซค์ก็เสียว อาการตอนผมขับรถเร็วมันก็จะประมาณนี้นะครับก็มีบ่นนิดหน่อยนะแต่ว่าวันนี้รู้สึกรถไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไปนะ <laughs> สงสัยต้องหาม้าเพิ่มนะครับแล้วเวลาเพื่อนๆขับรถเร็วเนี่ยอาการคนที่นั่งข้างๆเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับก็เอามาเม้นใต้คลิปกันหน่อยนะครับก็ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับส่วนวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย